สวัสดีครับ ผมนายจตุสดมภ์ แซ่ซิ้ม ภาควิชาศิลปกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ อืม
เป็นไงบ้างนิทรรศการชุดที่สองนี้ อันนี้ก็เป็นชุดที่สองใช่ไหมที่ได้มาแสดง ชื่อนิทรรศการอะไรนะ
ครับ นิทรรศการ Exploring the World of Painting ครับ
อืม
ชื่อชื่อไทยมันก็จะประมาณเหมือนการค้นหาการทดลองสไตล์การ painting ครับ
อืม
มันก็จะเชื่อมโยงกับผลงานในนิทรรศการครั้งนี้ครับ มันก็เหมือนกับเป็นการเอาการทดลอง painting ของผมตั้งแต่ช่วงปีสองถึงปัจจุบันก็คือปีสี่ครับ เอามาเผยแพร่ครับ
อืม อ่า แล้วย้อนไปนิดนึง เราเคยแสดงผลงานชุดแรก
ครับ
อืม เป็นยังไงบ้างตอนนั้น เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นความตั้งใจของเราเลยด้วยใช่ปะ
ใช่ครับใช่
อืมอืมเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นเป็น ช่วงกลางปีสองครับ
อืมอืม
กลางปีสองช่วงนั้นผมก็เริ่มส่งงานประกวดแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้
อืม อ๋อ
<laughs> ก็มันก็เป็นปกติครับ เพราะว่า ช่วงปีสองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนช่วงเพิ่งเริ่มเรียนเอกเริ่มจะค้นหาสไตล์ใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
ก็แน่นอนว่าพี่พี่ปีสี่หรือว่าปอโทหรือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเรา เขาก็ได้ไป
อืมอืม
ครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็ส่งให้เรารู้ประสบการณ์ได้ อย่างน้อยตอนส่งเราก็ไปเจองานคนอื่น ได้ไปเรียนรู้อ่าใช่ใช่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่าได้เห็นคนอื่น อืม
ทีนี้ตอนที่เริ่มจัดนิทรรศการเนี่ยมันมาจากว่าเวลาผมนั่งทำงานเพ้นท์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นผมจะชอบเปิดคลิปสัมภาษณ์อาจารย์ฟัง เหมือน
อืม
อาจารย์อนุวงศ์จันทรอาจารย์เด๋อพุทธิกรอะไรอย่างเงี้ยฮะเปิดใน YouTube อะครับ ก็เหมือนมีอะไรเงี้ยวๆให้มันฟังหูว่างครับ
อืม
ก็เปิดดูคลิปอาจารย์ต่างๆ ก็เจอคลิปหนึ่งของอาจารย์ฟี่ คือคลิปนั้นเหมือนเหมือนเป็นคลิปที่แบบว่า ชวนให้นักศึกษาเนี่ย นอกจากทำงานแล้วก็แนะนำให้ส่งงานประกวดด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ผมก็ฟังทีนี้เขาก็พูดมาว่า หรือว่าถ้าเกิดงานเรามันมันไม่เหมาะกับงานประกวดเงี้ยเราก็มีช่องทางอื่นอีกนะ ที่จะสามารถเผยแพร่งานของเราได้ เขาบอกว่าเช่นการยื่น port เสนอแกลเลอรี่
อืมอืม
ทำ exhibition คือช่วงนั้นมันเหมือนแบบช่วงเพิ่ง fail มาจากงานประกวด
อ่าอ่าอ่าช่องทางนี้แหละ
ก็แบบหรือว่า เฮ้ยหรือว่าเราเราต้องนิทรรศการแล้วนะทีนี้มันก็มองดูงานในห้องเรา
อืม
เองานเรามันก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าชิ้น ถ้าถ้านับรวมเวลากว่าจะหาสเปซดำเนินเรื่องคิดว่าตอนนั้นก็คงได้สักยี่สิบชิ้นมั้ง
อืม
ก็คงจะได้ประมาณนึงแหละคิดว่าน่าจะได้อย่างน้อยคือตอนนั้นผมคิดว่าอยากทำเดี่ยวในฐานะที่โชว์ผลงานของนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังค้นหาตัวเอง
อืม
แล้วก็จะได้บันทึกเป็นเป็นความทรงจำเราด้วยว่าตอนเริ่มต้นเราทำงานยังไงได้เผยแพร่ให้คนดูก็เริ่มคิดคร่าวๆครับแล้วก็ต่อจากนั้นวันถัดมาผมก็เริ่มมาปรึกษาอาจารย์ฟี่ก็เปิดประตูเข้าไปอาจารย์ครับผมอยากทำแบบนี้อยากทำนิทรรศการอาจารย์ก็บอกก็เอาเลย
อืมอืม อยากแสดงงาน อืม
คุณก็ลงมือเลยแล้วก็ทำมันให้ดีครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็แบบเหมือนไฟเขียวเอาวะ step ต่อไปเราไปหา
ไปต่อ
space กันในเมืองเอ่อแล้วก็ไปหาตามที่ต่างๆครับประมาณ สามสี่ ที่ก็ไปหาประมาณครึ่งปีได้ครับหลังจากช่วงปลายปีหกหนึ่งถึงช่วงกลางปีหกสองครับ
อืม อืม
ก็ไปตามที่ต่างๆคือคือไม่ใช่แค่หาคือบางที่หาแล้วเราก็ต้องเอ่อเหมือนยื่น port ไปแล้วก็ดำเนินเรื่องกว่าเขาจะ
ตอบรับเนาะอืม
ตอบรับกลับมาอะไรอย่างนี้ด้วยฮะระหว่างทางก็จดบันทึกไปเรื่อยๆจดื
อ ม
บันทึกทำหนังสือไปด้วยครับก็จดว่าวันนี้เริ่มไปที่นี่แล้ววันนี้เริ่มไปอีกที่นึง
อืม
วันนี้เขาเริ่มติดต่อกลับมาวันนี้ค่อยส่ง port ไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ก็จดไปเป็นคนชอบจดครับ
อืม
ทีนี้ก็ ยังไม่ได้ผ่านไปครึ่งปีก็ยังไม่ได้
อืม
แต่ก็ก็อาจตอนนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นเรารู้สึกเศร้าหรือว่าท้อหรือยังไงก็คิดแหละว่ายังไงก็ต้องเดี่ยวให้ได้ก่อนจะเรียนจบ
อืม ก็ไม่ได้หยุดอะเนาะ
ไม่หยุดไม่หยุดหยุดไม่ได้เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วยังไงเราต้องต้องได้ฉายาในฐานะที่ไอ้หนุ่มคนนี้มันโซโล่ตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาอันนี้คือความตั้งใจเลยคือต้องโซโล่ให้ได้ไม่ไม่ใช่ในโซโล่ในฐานะที่
อืมอืม อืม
professional หรือเก่งนะแต่โซโล่ในฐานะที่เราได้เผยแพร่เรา
อยากเผยแพร่งานตัวเองอืม
ตอนเริ่มต้นเออเริ่มต้นแล้วก็เปิดเทอมมาจุด peak มันเริ่มมาจากช็อตนี้ฮะคือ ช่วงเปิดเทอมปีสามคือผมขึ้นปีสามแล้ว
อืม
ก็ทางภาควิชาศิลปกรรมของผมเนี่ยส่งผมกับเพื่อนๆไปออกบูธที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค
อืม
ครับก็ติดหนังสือที่ตัวเองจดเนี่ย
อ
ตอนนั้นตอนนั้นืพิมพ์จำหน่ายแล้วก็ติดไปขายด้วยในงานก็ขายหนังสือได้วันนั้นงานจัดประมาณ
ม
สามสี่ วันก็ขายได้ สามสี่ เล่มครับก็
อืม
อะไรบ้างครับก็ก็ยังดีที่ขายออก <laughs> ครับก็ทีนี้มีเหมือนเจ้าของคาเฟ่ที่หนึ่งครับเขาก็ซื้อหนังสือผมไปหนังสือที่ผมเขียนนะครับ
อืม
หลังจากงานเลิกอีเวนต์เนี้ยเลิกผมก็ได้มีโอกาสทักไปถามพี่เขาว่าพี่ครับอ่านหนังสือผมเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอะไรพี่เขาบอกว่าเออมันก็สนุกดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่เขาถามว่า รูปวาดที่เราวาดในหนังสือเนี่ยพี่จะไปดูได้ที่ไหนเหรอน้องจัดแสดงที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
ผมก็บอกไปว่าพี่ครับคือผมอ่ะยังไม่ได้จัดครับคือกำลังหาที่จัด
อืม
เพื่อที่จะเอารูปเหล่านี้มาโชว์ครับพี่เขาก็ชวนไปไปที่คาเฟ่เขา คือมันเป็นคาเฟ่กึ่ง art space นะครับ
อ่าอ่า
ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นความรู้สึกดีที่แบบผมก็กำลังหา
พื้นที่อืม
พื้นที่เพื่อแสดงงานศิลปะบวกกับทางพี่เขาก็กำลังหางานศิลปะไปเหมือนเติมสีสันในร้านเขามันก็แบบเป็น
ไปแสดง อืม จังหวะพอดีเนาะ
เป็นอะไรที่มาคลิกกันซึ่งมันก็คืนนั้นคือผมจำได้ผมจดในไดอารี่เลยคือแบบวันที่เรารอคอยมา
อืม
มากว่าครึ่งปีมาถึงแล้วคือมีความสุขมากฮะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือด้วยปะ
ครับแต่แต่ตอนนั้นหนังสือจะรอฝันเล่มแรกคือปล่อยไปแล้วครับ
จุดอืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดูที่คาเฟ่ของพี่เขาครับแล้วก็ได้ตกลงวันจัดก็จัดช่วงตุลาเป็นช่วงวันเกิดผมครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็ด้วยความแบบ อยากให้แบบวันเปิดงานเป็นวันทั้งวันเกิดตัวเองแล้วก็เป็นวันเปิดนิทรรศการเดี่ยวก็คือล่อให้เพื่อนมา
พอพอดี
<laughs> เพื่อนก็แห่ไปทั้งรุ่นเลยก็เกือบทั้งรุ่นครับ ก็เป็น
แน่นแน่นหลาเลย
เป็นแน่นร้านแน่นแน่นเกินไปแล้วก็แล้วก็อาจารย์ทั้งที่ตอนปวชแล้วก็อาจารย์ที่ปตรีก็มาให้กำลังใจ
อืมอืม
เป็นวันหนึ่งที่แบบมีความสุขมาก
อืม happy happy ได้แบบทำเหมือนจุดหนึ่งของเราเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่คือคือจริงๆในแง่การอยากแสดงงาน เลยทำให้เกิดนิทรรศการมันก็ก็เป็นส่วนหนึ่ง มันมีหลายๆปัจจัยนะฮะคือมีทั้งส่วนที่เป็นแบบผมจำไม่ได้ว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่แต่ผมอะชอบอารมณ์เหมือนได้มาพูดหน้าเวทีหรือหน้าฉากอะไรสักอย่างแล้วต้องการให้คนมามาลุมล้อมมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขมากการ
ในงานศิลปะเนาะอืม อืม อืม
ไม่ว่าผมจะยืนไม่ว่าผมจะยืนร้องเพลงแล้วคนมาชมหรือว่าผมจะยืนพูดอะไรสักอย่างแล้วคนมาชมอะไรก็ได้ให้ให้เราอยู่ตรงกลางแล้วคนมาชมล้อมเรานี่จะมีความสุขมาก
ให้คนมาฟังเรา อืม
แต่แต่ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการเอางานศิลปะมาให้คนมาหาเราครับแล้วก็ถ้าให้พูดแบบดูดีหน่อยก็คือมันก็เป็นเหมือน
อืม อืม
memory อย่างหนึ่งเก็บไว้ความทรงจำเป็นนิทรรศการที่แสดงจุดเริ่มต้นของผมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อยากให้พูดถึงหนังสือนิดนึงได้ไหมว่ามีจุดเริ่มต้นในการทำยังไงทำไมเออเราเป็นคนชอบจดบันทึกแล้วทำไมถึงคิดจะทำเป็นหนังสือ
ครับ อ๋อครับครับคำถามนี้ดีครับอ่าขอเล่าย้อนนิดนึงนะครับ
อืม อ่าอ่าได้ได้
อ่าจริงๆผมจดไดอารี่ถ้าให้นึกออกก็คือช่วง เริ่มจดก็คือช่วงป ห้า ป หก
อืม
ด้วยความที่แบบเหมือนผมจะเป็นคนเหมือนไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกคืออยากออกนะฮะแต่ทางครอบครัวไม่ค่อยให้ออกจะ
อืม อ๋อไม่ค่อยให้ออก
ด้วยความไม่กลัวเราไปทะเลถลายอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันในแง่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะฮะคือไอ้ด้วยความที่ผมต้องอยู่แต่บ้านนี่แหละ
อืม อืมอืมอืม
มันก็ไม่ได้ทำอะไร
อืม
จะออกไปซิ่งรถรถก็ขับไม่เป็นก็คงไม่ได้ซิ่งหรอกฮะ แล้วก็มันเหมือนกับเพื่อนก็ไม่เหงาเหงามากก็ไม่รู้ทำอะไรก็บ่นวันนี้ได้อยู่กับเพื่อนบึ๊บบึ๊บบึ๊บอะไรก็จดแล้วแล้วไอ้นอกจากจดไดอารี่มันก็จะมีวาดรูปวาดการ์ตูนอะไรก็นั่นแหละครับเป็นข้อดีที่ทำให้เริ่มวาด
อืม เหงาไหม อืมอืม อืม
แต่ว่าในแง่หนังสือเนี่ยผมก็จดตั้งแต่ป ห้า ป หกแต่นั่นคือจดในสมุดเขียนก็จดเรื่อยมาคือไอ้ช่วง
อืม
อนุบาลประถมมัธยมต้นเนี่ยอยู่ราชลีอยู่ราชบุรีครับแต่ว่า
อืม
ช่วงที่เริ่มเข้ามากรุงเทพตอนอาชีวะตอนปวชเนี่ยผมก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพอ่าไอไอจังหวะที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพนี่แหละด้วยความที่เด็กต้องอยู่แต่บ้านออกไปไหนไม่ค่อยได้พอมันมาอยู่กรุงเทพมาอยู่กับแม่คืออยู่ราชบุรีอยู่กับป้ากับลุงครับพอมาอยู่กับแม่ก็ไม่ใช่ว่าแม่ปล่อยแต่คือมันเหมือนกับว่าก็แบบอยากออกไป
อืม อ๋อ มากขึ้นเนาะเราไม่ได้ออกอืม
เอออยากออกไป ตามภาษาอยากออกไป สยามไป
อืม
ลาดพร้าวไปนู่นไปนี่ดูซิกรุงเทพมันคืออะไรมันกว้างแค่ไหนนั่งรถเมล์นั่งแต่เป็นคนชอบนั่งรถเมล์ตั้งแต่สมัยไหนแล้วพอไปเที่ยวจำได้ว่าตอนนั้นกำลังขึ้นมาชีวะแล้วกำลังขึ้นปวชแล้วผมก็ไปสยามพอไปสยามอ่ะแล้วในร้านคิโนคุนิยะเขาก็จะมีหนังสือใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม
แล้วผมก็ได้ไปเจอหนังสือของโน้ตอุดม
อ่า
โน้ตอุดมนี่คือเป็นเอางี้ดีกว่าโคตรโคตรโคตร inspiration ผมในหลายๆแง่หลายๆด้านมากจริงๆอยากให้เขาได้ดูคลิปนี้มากครับ
<laughs> ยังไงบ้างยังไงบ้าง
และและทีเนี้ยพอมาเจอไอ้หนังสือของเขามันก็จะเป็นหนังสือแบบน่าจะชื่อชื่อหนังสือกูอารมณ์แบบตัวกูอารมณ์เหมือนมันเป็นหนังสือไดอารี่ของเขาคือเปิดมาก็จะแบบสิบสามเมษาแล้วก็จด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 เป็นไดอารี่
อืม อ่า
ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันก็กระทบแบบเอ๊ะเราก็เป็นคนชอบจดแต่เราไม่ได้ทำเป็นหนังสืออย่างนี้นะ
อืม
ก็เป็นเหมือนแบบอยากมี product เป็นของตัวเองบ้างอยากมีหนังสือมาตั้งที่ชั้นแล้วก็แบบ จตุสดมเรื่องเล่าของเขาหนึ่งเรื่องเล่าของเขาสองอะไรอย่างนี้ชอบ อยากมี product ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จะมีหนังสือเหมือนที่อาจารย์ที่ปวชให้มาเป็นหนังสือเหมือนแบบเป็นบันทึกอะฮะเป็นบันทึกของผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็จะเล่าแต่แต่อันของผู้หญิงคนนั้นเขาจะดูเศร้าๆหน่อยเหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นฉันเหงาเดียวดายด้วยสองเล่มนี้ทั้งจากโน้ตอุดมและจากผู้หญิงอะก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากมีหนังสือของตัวเองแล้วนอกจากโน้ตอุดมจะเป็นแรงบันดาลใจเรื่องหนังสือก็เป็นแรงบันดาลใจทั้งเรื่อง
อืม
ทำ exhibition ด้วยมันเหมือน
อืม
ผมชื่นชมในความกล้าความมุ่งมั่นของเขาตรงนี้แหละมันเป็นแรงผลักดันให้ผมอยากทำนั่นทำนี่
อืม
เป็นเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นเขาแน่ๆไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ในร้อยที่ทำให้ผมแบบ
อืม ได้รับแรงบันดาลใจ
อ๋อเขาเคยเขาเคยพูดในในสัมภาษณ์ในหนังสือว่าเอ่อเหมือนแพ้ไปเถอะหรือว่า อะไรวะล้มเหลวเถอะเออจงล้มเหลวเถอะมีอะไรจะเสียไอการล้มเหลวเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้
อืม
อืมซึ่งผมก็แบบล้มเหลวเหอะไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไร
ก็เหมือนอย่างน้อยเราได้ลงมือ
ใช่ผมว่า
ถึงอืม
ทำไปเถอะยังไงมันก็
จะออกมาเป็นยังไงเราก็ถือว่าได้ลงมือแล้วเนาะ
ครับ แล้วไอตอนเดี่ยวแรกเนี่ย ไอตอนตอนที่จัดไม่ได้คิดเรื่องขายเลยนะไม่ไม่มีความเรื่องขายว่าจะขายได้ไหมคิดอย่างเดียวว่า
อยากแสดง
เอออยากเห็นมันเปิดฉันโหตอนตอนนั้นผมจำได้ว่าผมโม้ให้เพื่อนฟังหลายรอบมากถึงเกี่ยวกับเฮ้ยมึงกูอ่ะกูคิดอย่างนี้อยู่นะแบบกูอ่ะเวลายืนกูกูพูดอ่ะแล้วคนมองกูอยู่คือคือผมเคยไปอ่านในหนังสือห้องสมุดก็เป็นข้อดีของคนชอบอ่านหนังสือคือเหมือนไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเคล็ดลับสู่ความสำเร็จแล้วเขาก็จะมีหน้าหนึ่งเห็นว่าคุณต้องนึกถึง
อืม
ภาพที่คุณสำเร็จอยู่อย่างน้อยวันละครั้งหรือกี่ครั้งไม่รู้ขึ้นไปผมก็นึกอยู่งั้นน่ะ
อืมจินตนาการฝันฝัน
เออ กูจะต้องยืนพูดให้คนดูกูจะต้องยืนพูดให้คนดูแล้วก็นึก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 แล้วนั่นแหละฮะมันก็ได้เป็นจริง
อืม อืมอืมอืมเออแล้วอยากให้พูดถึงแบบความกล้าของตัวเองหน่อยอ่ะมันก็มาจากเรื่องนี้ด้วยเนาะที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาว่าแบบเออทำไมเราถึงกล้าที่จะลงมือทำแบบหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้
ครับ
perfect ที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่แบบเออตรงเนี้ยทำไมเราถึงแบบทำดีกว่าอะไรเงี้ย
ทำ exhibition ป่ะฮะ
ใช่ทั้งงานแสดงทั้งแบบเขียนหนังสืออย่างเงี้ย
อืม อาจจะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าเฮ้ย เราอยากเป็นศิลปิน
อืม
ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคำนี้มันพี่จะเป็นได้เหรอวะมันดูเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากด้วยอะไรก็ไม่รู้ด้วยไม่ว่าจะจัดนิทรรศการหรืออะไรผ่านมาผ่านมามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออว่ะเราเราต้องคิดว่าเราเป็นศิลปินแล้วเมื่อเราคิดว่าเราเป็นศิลปินน่ะมันจะทำให้เราอยากทำงานให้ดีไอ้นู่นนี่ก็ด้วยความคิดนี้แหละครับก็เลยคิดว่าเมื่อเมื่อยังไงเราก็ต้องทำงานแบบเป็นศิลปินเราก็ควรเริ่มเพราะว่าผมมาคิดแล้วว่าตอนจบไปยังไงผมก็ต้องผมก็ต้องทำ exhibition เออทำ exhibition ทำงานอีเวนต์นู่นนี่ต่างๆให้นึกจริงๆผมก็นึกไม่ออกว่าทำไมทำแต่ว่าผมรู้ว่ามันต้องทำเลยอ่ะ
อืมอืมอืม ทำงานสายนี้ อืม อืมอืม
ไม่รู้จะรออะไรรอทำไมถ้าให้นึกตอนนี้ย้อนกลับไปก็เหมือนว่า
อืม
จะรออะไรในในเมื่อถ้าจะอ้างว่าเฮ้ยงานเรายังไม่ดีว่ะเราเลยไม่อยากแสดงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับเพราะว่าต่อให้คุณจบไปก็ไม่ได้แน่นอนว่างานคุณจะดีแล้ว
อืมอืมอืม
ต่อให้คุณอายุสามสิบมันก็ไม่ดีคือคือถ้าคุณคิดว่างานคุณไม่ดีอ่ะจริงๆจะว่าไงดีคือจริงๆมันก็มีข้อดีในในตอนเนี้ยแต่แค่ว่ามันอาจจะยังดีไม่สุดไอตอนสามสิบมันก็อาจจะดีแต่มันยังดีไม่สุดคือคือเราไม่ได้แสดงงานในฐานะ
อืม
ฉันดีที่สุดแต่แสดงงานในฐานะฉันทำดีที่สุดแล้วในณตอนนี้
อืมอืม อืมอืม
จริงๆผมว่าอันนี้ไม่รู้ผมคิดเองป่ะแต่ผมว่าศิลปินบางคนละกันหรือว่าหลายๆคนน่ะทุกวันนี้ที่เขาโซโล่อะผมว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบว่า
perfect แล้ว
perfect ที่สุดหรอกแต่เขาคิดว่ามันก็น่าจะ
อืม อืม
perfect ที่สุดของเขาณเวลานั้นเขาเลยเอามาเผยแพร่มันก็เป็นแต่ละช่วงไปใช่ว่าคนเรามีอายุห้าสิบปีแล้วจะเขียนเหมือนกันหรือทำงานศิลปะแบบเดียวทุกปี
อืม อืม อืมอืม
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ช่วงเวลาเนาะตามช่วง
ซึ่งใช่ขนาดผมยังคิดเลยปอตรีผมทำ paint บางทีตอนผมอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกผมอาจจะไปทำศิลปะจัดวางไปทำวิดีโอก็ได้
อืมอืม
คือ อันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวผมว่าผมไม่ได้ทำแค่ paint อย่างเดียวแน่ๆตอนผมจบไปผมต้องไปทำสื่ออื่นแน่ๆ
อืม อืม
แต่ paint ไม่รู้ยังทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ทำไปเลยณปีปีนี้หรือสองปีนี้ คิดยังไงทำงานศิลปะประเภทไหนอยู่ก็ทำแล้วก็เผยแพร่ให้มันจบๆไปเป็นปีๆไปหรือว่าปีสองปีไปไม่งั้นแล้วมัวแต่รอให้งาน
อืม
perfect ตอนอายุยี่สิบกว่าหรือสามสิบกว่าอ้าวแล้วงานไอเนี่ยช่วงปตรีปโทอ้าวเก็บไว้ไหนอะทำมาสามสิบ
ที่ผ่านมาเนาะ อืม
สี่สิบชิ้นโอ้โหแบบทำแล้วทำด้วยความตั้งใจด้วยนะเอา A เอาร้อยคะแนนเต็มเกรดดี
อืมอืมอืม
แต่ว่า
ไม่ได้เผยแพร่
อ่านอกจากอันนี้ไม่เกี่ยวกับสายประกวดนะฮะคนสายประกวดก็ประส่งก็ส่งส่งไปเขาก็มีทางเขาแต่ว่าอย่างบางคนไม่มันไม่เหมาะงานประกวด
อืม อืมอืม
บางบางงานบางคนมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์งานประกวดเสมอยิ่งงานประกวดบางทีมีมีธีม
อืม
ธีมโควิดสิบเก้า
อืม
ธีมรักโลกเอาเอาเกิดบางคนฉันไม่ได้รักโลกแล้วฉันก็ไม่ได้อินกับโควิดสิบเก้าเออ
แนวนี้อ่า
แล้วฉันจะมีที่อยู่ยังไงเออฉันก็ต้องหาที่อื่นที่มันเหมาะกับตัวเราจริงๆในแง่หนึ่งงานประกวดมันก็เป็นการล็อกอิสระของเราอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะคือเพราะว่าคอนเทนต์ที่เราอยากนำเสนอมันก็ไม่
ยังไงฉันประกวดไม่ได้ อืม อ่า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 
มันก็ไม่ได้รักโลก
อืม
บางทีฉันอาจจะอินเรื่องตัวเองหรืออินเรื่องอย่างอื่นมากกว่า
อืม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 เนาะมันก็เหมือนไปกรอบว่าต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยอืมอืม
ใช่ใช่ครับก็ทำ exhibition ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ที่อยากให้ทำเลยก็เพราะว่า
อืม
มันเป็นการเรียนรู้ระบบแกลเลอรี่เรียนรู้โครงสร้างการจัดการ setting การได้โปรโมท
อืม
การทำคลิปการรู้เรื่องการขายหักเปอร์เซ็นต์ซึ่งอ่ะแล้วอ๋ออันนี้ทีเด็ดเลยได้รู้จักพวกนักสะสม
อืม
พวกผู้ใหญ่พวก แล้วเราก็จะมีแฟนคลับตั้งแต่สมัยยังเป็นปอตรี
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ก็มีมีไม่ถึงสิบคนหรอก <laughs> ก็มันคือ
<laughs> แต่มันก็เป็นการเริ่มสะสมไง
ใช่ใช่ครับคือเราต้องเริ่มรู้จักคนนู้นคนนี้เริ่มพาตัวเองออกไปสู่ออกไปจากมหาลัยอ่ะคือเราทำงานศิลปะเราไม่ใช่หมกอยู่แต่ในมหาลัยเราควรแบบควรหาพื้นที่แสดงงานเราเพื่อให้คนได้ติดตามเราตั้งแต่เรายังเป็นเด็กซึ่งจริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
เออ อืมอืมอืม อืมอืม อืม แล้วคิดว่าการออกไปดูงานศิลปะของคนอื่นเนี่ยสำคัญไหม
สำคัญสำคัญสำคัญเต็มร้อยเลยเราไม่ได้ไปดูแค่งานเนาะพี่เนาะเราไปดูทั้งวิธีการจัดการการ
อืม
setting วิธีการแปะแคปชั่นวิธีการเซตแสงวิธีการโปรโมทเขาหรือว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขา
อืม
คือผมผมว่าการที่เราไปดูงานที่มันดีเยอะๆบ่อยๆมากๆแล้วมันก็จะซึมเข้ามาในตัวเราแล้วเราก็จะแบบเหมือนมันเป็น sense อ่ะมันมันจะพาให้เรามี
อ่า
sense ว่าเอ๊ะฉันทำแบบนี้แล้วเออแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีนะเพราะเราได้ไปเห็นของดีๆมาเยอะ
อืม อืมอืม
ผมว่าอันนี้จริงจริงจริงเลยแหละ
อืม เหมือนเราจะได้รับโดยไม่รู้ตัวเนาะเออ
ใช่ครับมันมันก็จะซึมเข้ามาแบบถ้าถ้าเรื่อง
อืมอืม
paint ก็เอ้ย paint แบบเนี้ยวิธีการ paint แบบเนี้ยเออว่ะเฮ้ย
อืม
เราเห็นของดีมาแล้วนี่หว่าเรา paint paint อย่างเขาได้ไหมหรือว่า
อืมเอามาปรับในของเราเนาะ
อะไรยังไงใช่ แล้วเราแล้วเราก็จะได้แรงบันดาลใจ อย่างเมื่อวานผมก็ไปดูงานมาผมก็จะรู้สึกแบบ <laughs> กลับมากูต้องเอาบ้างแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีความรู้สึกดีๆกลับมาหรือบางทีเราไปดูงานพี่ๆคนอื่นเราก็จะรู้จักเขาได้แลกเปลี่ยนกันโอ้น้องอ๋อน้องเรียนลาดกระบังเหรอโอ้โอ้คนนี้นี่เป็นยังไงอ้าวร้านนี้ยังอยู่ไหมที่ลาดกระบังอะไรมันก็จะทำให้เราได้รู้จักกับคนอื่นแล้วก็จะมีสังคมและและเมื่อถึงคราวของเราแสดงงานเราก็จะได้มีโอกาสชวนเขามาคอมเมนต์งานเราถ้าเขา
อืม อืม
มีงานอะไรเออใช่ครับ
แลกเปลี่ยนเนาะอืมเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองกัน
มันมันก็เหมือนเราก็ต้องออกไปพบปะกับคนอื่นบ้างถ้าเราทำงานอยู่ในแต่มหาลัยเราก็จะไม่รู้เลยนะว่าโลกข้างนอกเขาเป็นยังไงใช่มันก็เหมือนกันอยู่แต่กับตัวเอง
อืม อืมเป็นยังไงอืม อืม
เป็นเป็นศิลปินยากอันนี้ผมยืมคำพูดหลายๆคนมา ยากที่จะอยู่แต่บ้านแล้วฉันก็จะอิสระอยู่แต่บ้านไม่ต้องออกไปพบเจอใครเลยเดี๋ยวฉันดังได้
อืม
นอกจากเก่งจริงใช่เหรอยังไงมันก็ต้องออกไปข้างนอกใช่เอออ๋อแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้เพิ่งคิดออกคือเดี๋ยวนี้มันก็มี
มันก็ต้องออกเนาะอืม
Facebook อ่ะ
อ่า
อ่ามี Facebook มี ไอ จี อ้าวทำไมฉันจะต้องจัด Exhibition ด้วยในเมื่อ Facebook ก็มีฉันก็โพสต์ลงไปสิ
อืม อืม
ผิดนะฮะผมว่าผิดผิดกับ
อืม
Painting อย่าลืมว่า Painting มันคือมันไม่ใช่ภาพถ่าย
อืม
ภาพถ่ายก็ไม่เกี่ยวคือ Facebook มันถูกจำกัดด้วย space ที่แคบเท่ามือ
อืม
ด้วยขนาดแล้วก็ผิวอะ texture หรือว่า element ต่างๆรวมทั้งการ setting ของศิลปินผู้ชมงานใน Facebook จะไม่สามารถสัมผัสถึงสื่อหรือว่า message ที่ศิลปินจะนำเสนอได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ไปดูของจริง
อืม อืม
ผมว่าจริงนะ
อืมอืม
Facebook ก็ Facebook ก็เป็นตัว spoil ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
พอพอคนเห็นใน Facebook แล้วเอ้ยแหมฉันอยากไปดูของจริงเออใช่ผมว่าอยากจัดนิทรรศการก็อยากให้คนมาเห็นของจริงยิ่งยิ่งงานผมยุคแรกมันปูดปูดมันนูนนูนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาดูงานแล้วแหละอืม อืม อืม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 
แล้วใหญ่ด้วยบางชิ้นอ่ะเออ
อืมเออแล้วอยากให้พูดถึงงานในชุดนี้ได้ไหมว่าเออเป็นแนวไหนบ้าง ได้รับแรงบันดาลใจอิทธิพลมาจากศิลปินคนไหนบ้าง
อืม อืมครับงานเดี่ยวสองนี่จริงๆก็ยังเป็นเหมือนเป็นการเอางาน ช่วงปีสองแทบจะเป็นช่วงเริ่มต้นของของการทำเอกเลยฮะที่เริ่มค้นหาตัวเองมาจนถึงปัจจุบันถึงปีสี่อย่างที่บอกฮะ
อืม
โดยโดยงานยุคปีสองเนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนเอาโมเดลหรือว่าตัวละครต่างๆมาเล่าเรื่องบางทีก็เอาไปเล่ากับภาพในประวัติศาสตร์บ้างให้มันมีความเชื่อมโยงกันกับ วัตถุที่เราสร้าง แล้วก็บางทีก็เหมือนเอาตัวละครต่างๆซึ่งไอตัวละครเหล่านี้มันก็จะมีฟังก์ชันหรือว่ามี บริบทที่คนทั่วไปเข้าใจว่าตัวนี้มันคือตัวละครจากเรื่องนี้นะ
อืมอืม
มันคือนางเอกมันคือพระเอกแล้วเราก็เอามาจัดฉากเหมือนมันอยู่ในเหตุการณ์บางอย่างให้คนได้ตีความสิ่งสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่ผู้ชมงานจะต้องมาเห็นงานแล้วก็วิเคราะห์ว่าแบบศิลปินจะสื่อสารอะไรก็เหมือนเป็นเหมือน
อืม มุมมองเราอืม
อ่าครับ บางงานก็จะเป็นเหมือนงานไดอารี่มีมีซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์พิเศษที่ไม่เคยเผยแพร่มันเป็นเหมือนซีรีส์แยกที่ที่ไม่เกี่ยวกับพวกตัวละครที่กล่าวมาหน้านี้มันเป็นเหมือนซีรีส์เกี่ยวกับเหมือนความทรงจำในไดอารี่อะไร
อืมอืม อืม
คือเดี่ยวสองมันจะอาจจะจำนวนไม่ได้ไม่ได้มากเท่าเดี่ยวหนึ่งแต่ว่าเหมือนแบบมันก็จะมีการทดลองให้เห็นถึงช่วงตั้งแต่ช่วงปีสองถึงปีสี่เหมือนกันนั่นแหละฮะ
อืมอืม อืม ก็จะแบบได้เห็นผลงานของเราตั้งแต่แบบช่วงแต่ละช่วงเนาะ
ครับครับ
อืมแล้วอยากให้ฝากถึงงานชุดนี้หน่อยให้คนมาชมถึงวันไหนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อครับก็งานชุดนี้มันก็ Exploring the World of Painting นะฮะก็เปิดงานไปแล้วเมื่อวันที่ห้าฮะก็ยังจัดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ก็
อืม
สถานที่จัดก็บ้านครูคาเฟ่ครับคืออยู่คณะในคณะสถาปัตย์ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังก็สำหรับคนในเมืองก็อาจจะมองว่าไกล <laughs> แต่ถ้าคนย่านลาดกระบังหรือสนามบินสุวรรณภูมิก็อาจจะมองว่าไกล
อืมอืมอืม
คือเดี๋ยวเดี๋ยวสองมันจะได้ได้เหมือน เขาเรียกอะไรกลุ่มเป้าหมายจากชานเมืองมากกว่าไอเดี่ยวแรกมันไปจัดในเมืองก็จะได้ได้คนจากในเมืองมาดู
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
ก็รอบนี้ก็เหมือนอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูจริงๆโกโกรอบนี้มันเหมือนอยากให้
อืม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในตึกดูด้วยแหละฮะ
อืม
บวกกับเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทางทางร้านบ้านครูเขาก็แนะนำมาว่าเดือนสิบเอ็ดมันว่างนะ
อืม
เราเอางานมาเผยแพร่ให้น้องๆดูไหมอะไรอย่างนี้ ครับ
อืม
ก็ผมว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วมันก็มีเหมือนว่าการบีบมาว่าเราจะต้องเอาผลงานไปแสดงเดือนสิบเอ็ดนะมันก็ทำให้เราเหมือนกระตือรือร้น มีความฮึกเหิมอยากทำงาน
อืมอืม
จำไม่ได้ว่าอาจารย์อะไรอาจารย์เคยบอกว่าเวลาเราทำงานแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะต้องเหมือนมันต้องไปส่งประกวดนะชิ้นเนี้ยมันต้องเอาไปแสดงงานนะมันจะมีไฟให้กับเราเหมือนแบบ
อืม อ่าอ่าอ่ามีเป้าหมาย
แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วกูจะชิวๆไม่ได้แล้วอ่ะกูช่วงนี้สะบัดหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็งานเปิดมันก็จะเหมือนเป็นการได้ให้เพื่อนๆมาหาเรามาเล่นดนตรีมาอะไร
อืม อืมอืม อืม อืม คุยกันเนาะ
มันก็จะมีเหมือนกิจกรรมในในภาควิชาด้วยมันก็เป็นอะไรที่รื่นเริง
อืมอืมอืม อืม
ดีกว่าแบบเราทั้งเทอมเรา
ไม่ได้ทำอะไรอืมอ่าแล้วมีช่องทางการติดตามผลงานเราไหม
นั่งทำงานกันเงียบๆเหงาๆช่องทางก็ เฟซบุ๊ก
Facebook ไอจี
เฟซบุ๊ก ไอ จี ชื่อเดียวกันครับคือดำเกิงจตุสดม
อืม
ครับแล้วก็ Channel YouTube คืออัน YouTube เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคลิปเวลาผมลงตอนขึ้นงานหรือขั้นตอนการทำงานบ้างหรือสัมภาษณ์งานต่างๆก็
อืมอืม
จตุสดมแซ่ซิมชื่อจริงผมเนี่ยนะฮะ
อืม โอเค
คือดำเกิงดำเกิงจตุสดมดำเกิงเนี่ยคือชื่อจริงแรกเป็นเป็นเผื่อคนสงสัย
อืม อ่าอ่าชื่อชื่อแรก
เป็นเป็นชื่อตอนคลอดออกมาแล้วตั้งได้อาทิตย์หนึ่งถึงเปลี่ยนเป็นจตุสดมฮะ
อ๋อ
ส่วนนามสกุลคือแซ่ซิมนะฮะครับครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าชื่อดำเกิงนามสกุลจตุสดม
อืม อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
<laughs> ครับครับ
โอเคก็ขอบคุณวันนี้ที่มาคุยกันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
อืมก็ฝากติดตามน้องด้วยเนาะ
ครับ
โอเคจ้ะจ้ะ
ครับแล้วก็ เนื่องในโอกาสที่พี่เซนและทีมงานมาสัมภาษณ์ผมผมก็มีมีของที่ระลึกมอบให้ฮะครับครับอันอันอย่างแรกเป็นโปสการ์ดในงานครับ
อื ม โอ้ย ขอบคุณมากอืม
ครับครับ อันนี้เป็นเหมือน
สวยสวย
character ปั้นในงานโดยเฉพาะเลยครับ
มวยปั้นด้วยเหรอ
เป็นแต่มันมันอีพ็อกซี่ทาสีแต่มันมีหลายตัวแต่ผมคิดว่าตัวนี้มันเหมาะกับหน้าพี่ดี
อืม เหมาะกับหน้าพี่แปลว่าอะไร
ครับ ครับ มันดูแบบหน้า
เออเออเออ
แล้วแล้วก็หนังสือที่คุยครับ
โอ้ย
เป็นหนังสือ เล่มล่าสุด
อืม
เล่มล่าสุดของผมฮะ
ล่าสุดเลยใช่ไหมเล่มที่เท่าไหร่สี่
ครับเล่มที่สี่ครับ
อืมสี่แล้ว
ครับเป็นเล่มเมื่อตอนปิดเทอมที่ผ่านมาฮะ
อืม ปิดเทอมใหญ่เดี๋ยวต้องให้เซ็นด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยดังแล้วแพงนะเนี่ย
โอ้โหครับขอให้ดังเถอะครับ <laughs> ครับ เซ็นตรงไหนฮะ
อ่าเซ็นเลยอ่า
เอาหน้านี้ดีกว่า
อืม
พฤศจิ
เออปี
พฤศจิหกสาม
อืม อืม เออขอบคุณมากจ้า
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเค